KelVinl สวยครับ
Enemies ahead.
ตาย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเชเว่นเช่นเคยนะครับ
เคลวิน
เราก็ จะไปปั่นคนไทย
Hold it. Don't move. Don't move.
อันนี้ ก็เป็นตีคนไทย
Fall back.
3 คนเช่นเดิมนะครับ เอาละไปดูกันครับผม
Get down! Stay alert. No. Don't rush.
Hello guy.
I need a gun!
คุณมิ้นสนทนากับฝรั่งหน่อยดิ
ใครฝรั่ง
เอ้ยเบอร์หนึ่งไง
เควินเหรอ
เคลวิน เคลวิน
เควิน
เคลวิน
Hello my friend.
เออ
Hello rotate rotate.
Hello darling
Hello darling.
สวัสดีที่รัก
Hi. ไอ้ยะไอ้ยะ
ได้เสีย
ได้เลยได้เลยเจอกันในบ้านนะที่รัก
เอากระถาตีนะ
เปิดห้องรอ นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ
No, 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 no.
Enemy down.
อืม เควิน very good. เชื่อว่า ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อืม
กระตุกจังวะ
very sure เหรอ
อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี้ละกัน อืม เปล่าเปล่ามีแล้ว
ป้องกันให้เลย
เอาลูกเขียวไหม
เอา
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมา
ไหน
เดี๋ยววินเก็บไปแล้ว
เควิน I want แหมมึงเร็วจังเลย
นี่ไม่เจอกระเป๋าเลยใครเจอกระเป๋ามั้งวะ
I got supplies.
อืม thank you เอาเหรอไม่รู้ <laughs>
Sorry sorry
ฮะ
ไปไปไป เดี๋ยววิน burn ยางรอเลย burn รอเลย
อืม หมวกหนึ่งเลย
เรียบร้อยแล้วเควินวิ่ง
เนี่ย
เควิน burn รอยัง เควินซิ่งดีกว่า ตกมากเลย ต่อสวย
Yes to all.
เอ๊ะใครยิงตกใจหมด
M4 ต้องเปิดเสียง
นี่เล่นในนี่
ของ M
M762
มีปัญหาอะไรเควินเฮ้ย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 มีคนยิง
ใช่
Charge!
ข้างหลัง
ใช่ข้างหลังมา
ไหนวะ
บ้านน่าจะบ้านข้างหลังมั้งนะ
Enemies ahead!
เควินกูไปแล้วเด้
อืม
กูละห่ำ
เสียดายนะเควิน
พอละห่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
อยู่ไหน
Enemies ahead!
เห็นรถปะ ไปแล้ว
Enemies ahead!
รถมันอ้อมไปข้างหน้าเควินแล้วน่ะ กูดไนท์ รู้ว่ามันปล่อย เพื่อนมันไว้ปะ
Enemies ahead!
In the house in front of me.
Enemies ahead.
แต่ว่า
อยู่ในบ้านข้างๆฉันประมาณนี้ บ้านหลังถัดไปจากบ้านมัน ไปแล้วมันไปแล้ว bye bye นะ good night นะ
Enemies ahead.
อืมจ้า อืม
นี่เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยว ไหนวะ
อะไรยูมินคือ
ไม่รู้อะ
จริง
แบดมิทติ้งฮ่าฮ่าฮ่า เราเล่นหน้า
แล้วเขาบอกอะไรยูมินคืออะไร
เออ ไม่รู้อ่ะ นึกไม่ออกไม่รู้คำ
นี่ แอนนา
ไม่ค่อยรู้หรอก
อะไรแอนนามี่ บีไฮ ยูมิน บีไฮแปลว่าอะไร
ไม่รู้
คือ แบบอะไรแบบผมชอบคุณนะอะไรเงี้ยคุณมิ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วบีไฮแปลว่าอะไร
Behind ไม่รู้
เฮ้ยเหลือหกคนละ
อืมเออ แต่ลิง
Darling where you are going
<laughs> ไอ้ก็ได้
แปลว่าที่รักไปหรือยังเนี่ย
เธอจะไปไหนที่รัก
อ๋อ beware แปลด้วยดี
เราจะเจออะไรเนี่ย ปลาหอย
อืม
เออ <laughs>
I am care about you
I am care about you แหละ Thank you นะ
และ คืออะไร
เดี๋ยวเป็นห่วงคุณ
นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนห้า LOL เนี่ยนะ555
อืมหัวเราะ L O L แล้วก็ H A H A เหมือนกันเหมือนขำอ่ะ
อ๋อ
เป็นเหมือนตัวย่ออะ
อ๋อ นี่เพิ่งรู้เนี่ยภาษาอังกฤษวลคำ
อืม
<laughs>
เลินเลินเลิน
อะไรวะ
เรียน
เฮ้ยเหลือสามคนแล้วเนี่ย
ใช่ มันยิงอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้ยิง ยังไม่ได้ยิงใครสักคนเลยเนี่ย
เซนเซอร์ลิฟคืออะไร
มันเหมือนคำมันเป็นคำหยาบนะที่มันเป็นดอกจันขึ้นอ่ะ
เออ
มันไม่รู้ค่ะ
T S S
อืม
ซ้ายซ้ายมันบอกซ้าย เลสซ้ายนี่ใช่ป่ะ
left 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 left
เลสไลท์ขวาเลสซ้าย
นี่เอียงซ้ายเอียงขวาเงี้ย
อืม เห็นมันยิงกันอยู่ตรงเนี้ย
ตรง ไม้ดับแม่งตกตรง เลยนี่เลยเควินเลย
ตกให้เควินเลย
ประทานพรมาให้
อืม
สโมกรอเลย หมวกเลเวล 3อ่ะ
หมวกมีหมวกสามอืม มาแล้ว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 ที่เดิมบ้านหลังเดิมจ้าตัวหนึ่ง บ้านหลังเดิมนะ อยู่ตรงเนี้ย
Enemies ahead!
จะระเบิด
อืม อยู่ข้างกำแพงนะเกวิน สวยครับ
เรียบร้อย
อืม มีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้
Enemies ahead! Enemy down!
เอ๊ะไอเชี่ย
ตรงไหนอ่ะ
อยู่หลังต้นไม้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นข้าวหอยกูเล่นไปเลย
เควินกูเอาเรื่อง
เล่นข้าวหอยกูไปแล้ว
ต้นไม้ตายแล้วเหรอ เควินยูคิว ยังยังยัง ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลงล่างอ่ะ
อืม
ล้อม
เควินลงล่างเลย
เราปิดล้อมมัน
Enemies ahead.
ตาย
โอเควินกูยิงคนเดียวเลย
เออ ไม่ได้สักตัวเลย
very good
ไม่ได้ยิงสักตัวเลย
damage ไม่มีเลยดูเลยดูได้เลย
พอเป็นภาษาอังกฤษไง เควิน where you from อืมอืม
ให้เควินแบก
เควิน where you from
ถามกันเดี๋ยวมาจากที่ไหน
ฮะ เควิน บาร์หืม บาลิสบาลิสอะไรบด อะไรอ่ะ
What
อิงแลนด์
England อันนั้นกี่อะ
เออใช่มันเป็นอังกฤษไงธงเขามันเป็นอังกฤษอะ จำธงได้ Your face not like England your face from same half Thailand
รู้เรื่องคนเดียว เด็กเราจบไปเราจบเลย
I can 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 talk นะ I can talk English
เราจบเลยเทค
ด่ากันยับเลย
Bring up voice chat.
Oh อ๋
My dad is Asia.
อ yes because I think you have Thailand because your face from because your face is look Thai.
อ๋อ เขาลูกครึ่ง
no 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 เรา no no อย่างเดียว
no no yes yes อย่างเดียว
<laughs>
เฮ้ยมาด้วย
ได้แค่นี้แหละ
no no yes yes โอเค
ทีนี้บนเครื่องบินด่ากันยับเลย
thank you นะ
Your dad where from Thai?
ตรงผู้หญิงด่า
อ๋อแบบพ่อเขาเป็นคนเอเชีย
อีสานอ๋ออีสานอีสาน
ไชน่า
อีสาน อีสานไชน่า เออ บอบเดี๋ยว ลืมใส่บุกเลยอะ
ว่าตอนนี้ damage คงไม่มีแน่เลยนะ
เอาอีกแล้วอะ
เออ
แล้วเพื่อนยิงได้มันก็ดี
สายบูคนเดียวเลยอ่ะเออ เอาไปกินไก่นะ
เพื่อนยิงได้แล้วก็ดีใจ
เมื่อ กี้เรากินไก่เหรอ
ใช่ ก็เขายิงของเขาอยู่คนเดียวอะ
เขาไม่รู้ไงไม่ได้ยิงเลยสักตัวก็เลย ไม่ค่อยรู้เลย
ฟาร์มมาอย่างดีเลยของแน่นเลย ได้ยิงสักเม็ดเลย
ขาไม่ได้เหนียวสักเม็ดเลยเชื่อไหม
โอ้โห
ของ ของเต็มเป๋าเลยเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่ได้ยิงสักเม็ดเลย
M24นะได้ยิงเม็ดเดียว
ไม่ได้เหนียวสักเม็ดเลยเพราะคุณ
ไม่น็อกด้วย
ยอม มันหาที่วิ่งมันอยู่คนเดียว
อืม ปกติแบบปกติที่เจอคือแบบว่า ไม่รอดทุกคนอะออกไป
ชอบคุณวินชอบ นี่คุยกันได้ยาว
<laughs> ชอบ อืมอย่างเงี้ยคุยได้อยู่
พ่อเขาเป็นคนที่ไหนนะ
อีสาน
แล้วเขาบอกชัยนาท
เพิ่งเห็นอีสานแม่เขาหรือเปล่าลูกครึ่งไชน่าหรือเปล่า Your mom from China
นี่นะ
Kevin
AR เขาเป็น
I got supplies.
จัดให้ครับเควินจะขับรถไปกลางวงนะครับ
วงแดงอะ อ๋ออยู่กลางวงอ่ะ เขามาไว้ให้อ่ะ
<laughs>
จัดให้ครับพี่ครับ
เรดโซนอะ
โอ้มใหญ่อะดูดิ
โน
No no boom
ครับผมอ๋อ
ไม่มีระเบิด
ตุ้มใหญ่อะ
ไม่ระเบิดไม่มีระเบิดคือวงแดง
อืมอืม
ตุ้มใหญ่
ทั้งคัน นี่เขาก็ต้องพูดไทยได้เลยวะ Are you speak Thai
อื ม อุ้ย
มิ้นถามเลยเขาพูดไทยได้ไหม
นะ
No
no
ไม่ได้
อืม
you
why
อะ
<laughs>
อะไร you เคยมาเที่ยวไทยไหม
มีคนข้างหน้าไม่ใช่
มั่ว
You come Thailand before?
บอกดูอยากได้ของใครไหม <laughs>
Never. Why can come holiday?
แปลว่า เด็กเลยเพื่อนเลย
บอกเลย
เลยเลย
เลยที่เควินกับมาร์กไง
อ๋อคือคำ อืม
เขาว่าไม่เคยมา
อืมไม่เคยมา Can you talk me
Travel
Travel อะไร
Travel แปลว่าแถบที่เที่ยวอ่ะ
อะไรที่เที่ยว
ก็ travel มันแปลว่าสถานที่เที่ยวอ่ะ
Can you tell me?
ใช่ปะ
Can you take me to อ๋อ
แปลว่า อะไรวะ
คุณพาฉันเที่ยวได้ไหม
แน่แน่ ได้สิเควินได้เควินนั่นแกเย่ เย่ เดี๋ยวเควินร้องเย่ โอ้เย่ อ้าวนี่โอ้เย่โอ้เย่ใช่โอ้เย่เลย
โอเค
<laughs> วินชอบ
ปั่นประสาทเสียเลย
เควิน
my god เลยฮะ
โอ้เย่
โอ้ my god เลย <laughs>
You have white
ไม่มี
Kevin, you have white. Why?
ขอภาษาไทยได้ไหม
คุยไม่รู้เรื่อง คุยอะไรกันก็ไม่รู้
เหมือนเมื่อกี้เดะเลยกูว่ากูไม่ได้ยิงเยอะมั้งเดี๋ยวกูดูทรงแล้ว
อะไรวะหัวเราะอะไรวะ
ฮะ
อะไรเขาว่าอะไรนะ
นี่ถามมีเมียไหม เขาบอกว่าไม่มี แล้วเธอต้องการเป็นเมียฉันไหม
ไอ้นี่ไอ้ฝรั่งนี่มันพูดตรงดีวะ
ฝรั่งบ้าไปงั้นอยู่แล้ว
ถามเขาได้เขาอายุเท่าไหร่วะน่ะ
How old are you, Kevin? You can come Thailand first. We can talk about later.
กูหาเมียฝรั่งบ้างแล้วมั้ง
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องไหม
ไม่รู้
โอ้โหอย่ามาถามเลย
เป็นบางคำอ่ะถ้าเป็นคำยาวๆนี่จบเลย
<laughs> ภาษาไทยยังแย่เลย
อืม มันแปลว่าอะไรคุยอะไรหัวเราะเขาก็หัวเราะอยู่
เอามา เรามาคุยกันมา เมื่อกี้ถามว่าอะไรวะ
ถามว่าเขาอายุเท่า
เออ I ask you how old are you เราทะตีหัวอะไรเนี่ย26
ไหร่ เท่ากันเลย อายุเท่าไหร่
อืม เขา24เอง
นี่ เขาเรียนอยู่วะ
อืม You school, you learn, you work, working, what you work?
แปลว่า
ฮะเขาทำงานอยู่
Engineer เป็นช่างเหรอ่ะ
อืมก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
Engineer Engineering
ทำไมคำยากๆทำไมรู้กันจัง
software engineer อ๋อเป็นช่างซอฟต์แวร์เหรอ
ฮะ ฮะทำไมคำยากๆรู้กันจัง <laughs> ไอ้คำนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เป็นช่างซอฟต์แวร์เป็นช่างพวกไอเนี่ยแบบพวกโปรแกรมเมอร์อะ
เป็นไรแบบ
ใช่ ไลท์อะโปรแกรมเมอร์
อืม
เป็นช่างโปรแกรมอายุ26ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นแบบ พวกทำโปรแกรมอะ
พวกนี้ พวกนี้มันทำงานกันตั้งแต่อายุ15 15 16แล้ว
เออ
เออพวกฝรั่งอ่ะเขาจะแบบว่าจะให้แบบว่าเร็วอ่ะการเรียนรู้ที่แบบเร็วมากจริง
บ้านเรานี่ 15ยังเรียนอยู่มหนึ่งกันอยู่เลยนะมหนึ่งมสอง
ชอบนี่เขา ใช่ ใช่
ใช่ ยังเตะฝุ่นอยู่เลย
แล้ว เขาเขาได้รับเงินเดือนถึงอายุ18เลยนะ
เอ้าเหรอ
ใช่ได้รับเงินเดือนของเขาอ่ะอืมเขามีเงินเดือนตั้งแต่เกิดเลย
มีเงินเดือนเลยเหรอ เอ้าเหรอ
ใช่พวกนี้เขามีเงิน
ของบ้าน อืมของเราเกิดมามีหนี้เลย
จนอายุสิบแปด จนอายุ18อ่ะมันถึงจะแบบว่าให้ต่างคนให้ทำมาหากินเอาเองแล้วก็18 ก็
อ่า
อยู่อยู่กับ อยู่คนเดียวเลยอ่ะคือแยกออกจากครอบครัวอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
ใช่เขาจะให้ไปเรียนรู้ใช่
คือพ่อแม่ก็อยู่อืม
เขาจะให้แยกกันอยู่เลยอ่ะ
คือให้เรียนรู้ด้วยตัวเองให้
ใช
อยู่ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะ
่ อืมพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละ
ของเรานี่ ยังเกาะแม่อยู่เลยทุกวันนี้
<laughs>
18ก็ยังเกาะอยู่เลย
เอ้าทุกวันนี้
15นี่แต่ว่า
ยังเกาะอยู่เลย
วงดีไว้สองตาแล้ว
Let more let move แปลว่าอะไรวะ
อย่า เอ
Let move
อ let move
ไป
ไปทางซ้ายเหรอเออประมาณ
ไป move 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 ไป
move ไป left ซ้ายกลับไปโอ้ไม่รู้
กลับไป
เอออยู่กลางวงเลยนน
อ๋อขึ้นรถเอ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา แฮปคาแฮปคามาแล้วมันมาแล้วมันจอดแล้ว จอดแล้ว
ไม่จอดเดินไปนู่นแล้ว
ใครอยู่ข้างบนอ่ะเบอร์สี่
เฮ้ยมึงจะเห่าเหี้ยขนาดเนี่ย
มาแล้ว
ลงไปแล้วหนึ่ง
นู่นไงอยู่ข้างบน
อืม
เฮ้ยเฮียตก โว้ย
เควินกูโดนแล้ว
เควินโดนแล้ว
อยู่ข้างหินข้างหิน
เควิน เควินกูโดน
เออเควินโดนแล้ว
ไปช่วยเขา
ที่รักเวทมีนะ ได้ กันให้หน่อย กันให้ด้วยนะ
ยิงเรียกอยู่ยิงเรียกอยู่
เรียกเลยเรียกเลย
ดังที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับพระองค์หรือแทนพระองค์อยู่เป็นนิจ ดังนั้นพระราชินีพระรัชทายาทและพระบรมราชวงศ์
เรียกเลย
จึงอยู่ในหลักการเกี่ยวกับการดำรงอยู่เหนือการ
เวลคัมนะ
เป็นกลางการเมืองของพระ
เอ้ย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 อุ้ยข้างหลังเข้า ข้างหลังเข้า
และประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกาศณวันที่ 8 กุมภาพันธ์
ขนาดหมวกสามเกาะสามแบบเดียวแตกอ่ะ
เป็นปีที่ 4
โอเคค่ะ
โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ KelVinl ไปแล้ว